สี่เจ็ด
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่งานประเพณีแข่งวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับ จัดขึ้นทุกปีนะครับ อยู่ที่ข้างศาลแขวงชลบุรีนะครับ เป็นประเพณีที่ จัดขึ้นทุกปีของชาวจังหวัดชลบุรี เพื่ออนุรักษ์และก็รักษาประเพณีนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ
นะ พอตะวันสั่งว่าวันนี้ให้พี่คายน้ำลายให้ใครที่หมอ พี่ประกาศไปแล้วนะอย่างละห้าตอนนี้มีอะไรมาแจกอีกไหมคะ <laughs> จ๋า ค่ะ โอ้ โอ้ โอ้ยแม่เจ้า ไม่จากจะลองก็ลองค่ะไม่ต้องตกใจ ใครจะว่าหนูบ้าวันนี้หนูบ้าเต็ม วันนี้ครูเข้าแล้วค่ะครอบครูมาแล้วพ่อแม่พี่น้องค่ะ
ต่อไปก็จะพามาชมการแข่งขันวิ่งควายกันนะครับ ว่าควายตัวไหนในแต่ละรุ่นแต่ละรอบตัวไหนจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
จากบุรีรัมย์ใครมาจากศรีสะเกษ ควายภาษาลาวว่าว่ายังไง ว่าว่ายังไงลูกว่าว่ายังไง อ่าไทโร่ ไทโร่ ไทโร่ สวัสดีค่ะยี่สิบตัว พ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องรู้ไหมคะคนที่โดนจูงควายไปเนี่ย ไม่ใช่คนจนนะ นี่แหละ ตัวไม่เท่าไหร่ครับตัว เท่าแก่ ตัวแก่ เท่าไหร่ ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้หล่อ เอาวันนี้เอามากี่ตัวคะ เอามาตัวเดียวขอให้ชนะขอให้ช นะ
ครับในรอบนี้ยังรออยู่นะครับ ซึ่ง
ค่ะ
จะมีควายทั้งหมด สี่ตัวในรอบนี้
สี่ตัวค่ะ
ครับ ก็เหมือนเหมือนที่รอบแรกที่เราจะคัดเอาแค่ตัวเดียวที่จะเข้าไปชิง
ใช่ค่ะเอาไปชิง
ครับ ซึ่งในรุ่นจิ๋วนี้
รุ่นซุปเปอร์จิ๋วจะมีห้ารอบค่ะ
จะมีห้ารอบทั้งหมดนะครับ
ห้ารอบอันนี้คือรอบที่สองค่ะ
มาแล้ว
ที่ปลายจมูกเสียงกันที่ปลายจมูก
ครับผม
เดียว
แม่เห็นครับเนี่ย
จะ จะบอกว่าถ้าจ็อกกี้ตกจากควายถือว่าท่านฟาวเลยนะคะ
ครับ เห็น
ระวังอันตรายค่ะอันตรายอันตรายอันตรายโอ้ แบบนี้เขาเรียกว่ากินขาดค่ะกินขาดอย่า
โอ้ จักกี้ทำไมมัน รู้สึกว่า
อย่าตอนนี้จ็อกกี้บาดเจ็บนะคะ
จะบาดเจ็บนะครับอยู่จุดสตาร์ทนะครับ
อย่า อ่า ชิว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 
ครับพิวเทล
อ่าบ๊ายบายลูกบ๊ายบายยอ
ครับผม พิซซ่า
พิซซ่า
พี่นางมาแล้ว
เอาไป
มาเลยห้า
อ่า
ครับผมครับ
สุดยอดสุดยอด
จบรอบคัดเลือกรุ่นจิ๋ว ห้ารอบ
มึงซุปเปอร์จิ๋วค่ะรุ่นซุปเปอร์จิ๋วค่ะ
ห้ารอบครับ ห้ารอบผ่านไปครับ
ได้แล้วค่ะได้ควายที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ ใหญ่ No, no, no. Ah, uh, this is so uh, I mean, this is I mean, you photo, you photo, dangerous, dangerous, you no, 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 no. Um.
องค์ขาวเยอะพร้อมเตรียมตัว
มา โอ้ ตาค่ะโอ้โห สองตัวเท่านั้นสำหรับรอบเข้ารอบชิงนะคะ
เก้ากับสี่ครับเข้าครับ
อันนี้นะคะอ่าอันนี้ค่ะ เธอบอกพูดไปก่อน
สามหกเจ็ดเอ้ยหุ้ยสวยมาก
เออ
สวยมาก
ได้ค่ะได้พี่สอนไหวไหม เออไอ้แน่แน่แน่
นั่นนั่น
แน่อย่าอย่าอย่าทะเลาะกับควายอย่าทะเลาะกับควาย
ยังไง ยังไง
ยังยังควายเขาไม่ใช่ควายเราพี่
ใจเย็นใจเย็น เบาได้เบาพี่
พี่อย่างนี้ถือว่าได้พี่พี่กระตกได้สีจะไม่ไหวแล้วเห็นไหมวนอีกแล้ว อดทนค่ะอดทน ร้อนไหมคะอ้าวไปแล้ว ลงค่ะลงค่ะ ขออนุญาตหนูรู้เลยคนที่พามาเนี่ยก็คือท่านเจ้าของควายเพราะว่าถ้าเขาถ้าเจ้าของควายเขาอยู่ได้เพราะว่าโลกควายเขานะคะแต่เราขยับหน่อยเราหลบไม่ได้มันมีลูกที่เสียเปรียบนะคะคือลูกหมายเลขสอง เบียดกันจริงๆ
ลงทุนทิ้งตัวเลย
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นรุ่นเล็กนะคะรุ่นจิ๋วเล็ก ยังยังไม่ใช่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เตรียมตัวนะครับจิ๋วเล็กรอบนี้ไปไปใหญ่จิ๋วใหญ่มาได้เลย
ถ้ารุ่นใหญ่
กรรมการเตรียมตัวไม่ใช่ควายจิ๋วใหญ่ควายใหญ่มา กรรมการจัดมา ไอ้นี่ผมพูดว่ากรรมการ
ไว้ค่ะป๋า ผูกไว้แทนแม่เออจะได้เก่งเหมือนแม่เห็นไหมคะ
ยังไงก็ถอดกันก่อนเลย
อ่าเราจะแข่งขัน
แล้วสองตัว
ปศุสัตว์จะต้องเป็นเจ้าที่กรมปศุสัตว์ใช่ไหม
เอาสองเอาสองเอาสองตัวตัวที่สามเราไม่เอานะครับ
อ่า มี มีการล้อหลอกล้อหลอกกันนะ ฟาวมาเบียดหน้าเพื่อนฟาว
บางลายด้วยมีบางลายให้ให้วิ่งตรง
พออันนี้ก็เรียกว่า ดูแล้วลูกล่อลูกชนแล้วจะ
ไปจุดสตาร์ทเลยนะครับจิ๋วใหญ่กับควายใหญ่นะครับ ไปจุดสตาร์ทเลยนะครับ ที่เขารอบนะครับจิ๋วใหญ่ควายใหญ่นะครับ ที่เขารอบนะครับ ไปหน้าจุดสตาร์ทได้เลยนะครับ นะครับ อ่าเพราะตอนนี้นะครับจะมีการปะทะอยู่เยอะแล้วครับ ให้ไปณจุดสตาร์ทนะครับรายงานตัวนะครับ เพื่อจะรอบเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ควายวะ อ๋อ
อีมันอี
อ่า มันจะแจกไอ้นี่ไงอะไรนะ น้ำพริกนำไปที่แท่นสตาร์ทเลยครับ
ดูลูกใหญ่นี่ก็ประมาณ
รับผิดชอบนะเราถือว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ท่านไปแล้ว ไอ้เบอร์เจ็ดมันด่าด้วยสายตาปากหน้าทำไมล่ะ บอกว่าสายสารเลยรู้ล่ะ ได้นิดหน่อย ควายใหญ่เรียกว่าอะไร
ทำอะไรกันเนี่ยเจ๊ น้องไม่อยู่ดิ
ควายเล็กเรียกว่าอะไร
เออ เจ๊ว่าไม่อยู่เจ๊ วัด
ตลอดเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วเอาสองตัวนะครับสองตัว
สองตัว
สองตัว
สุดยอดสุดยอด มันสุดยอดจริงๆโคตรเร็ว เขาบอกโคตรเร็วจริงๆมันเร็ว มาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง รุ่นไฮไลท์รุ่นใหญ่รอบต่อไปนี้จะเป็นแข่งขันรุ่นใหญ่แล้วค่ะเป็นรอบคัดเลือกนะคะรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ควายใหญ่ รุ่นต่อไปจะเป็นรุ่นควายใหญ่แล้วค่ะ ควายมันใหญ่จริงๆโอ้ ใหญ่ทั้งตัวโอ้ ยพ่อแม่พี่น้องอยากมา
นี่ไงอะไรขอมือแล้ว
รุ่นนี้เป็นรุ่นใหญ่ไฮไลท์ของงานวิ่งควายของไทยจริงๆนะคะสาวตะโกนนะแม่ค้าตลาดชัดๆเลย
ไปแล้วไปแล้วสี่เจ็ดหนึ่ง หกสอง
อะไรอะไร เอ้ยอาเต้ อาเต้ จ็อกกี้อย่าตกนะคะรอบรุ่นนี้ อ่าจ็อกกี้ยกแส้แสดงว่าพร้อม ไอหมายเลขสี่เนี่ยหมายเลขสี่หมายเลขสี่โอ้ยวนอีกแล้ว หนูบอกแล้วหนูบอกแล้วควายมารยาทดีต้องฝีเท้าดีเป็นอาเป็นธรรมดาเป็นธรรมดา นี่เสียของนอกหน้านอกตาเลยนะเนี่ยโอ้ ที่จุดสตาร์ทเลยค่ะ ค่ะ
มี เรื่อง
รุ่นหนูเหรอ
ของลูกนะครับรอบนี้
รอบนี้เป็นรอบชิงนะคะขอความร่วมมือนะคะ ค่ะ กระโดดได้เลยค่ะกระโดดได้เลย สุดยอด
รู้สึกว่าเบอร์เบอร์สิบเมื่อสักครู่นี้จะหลบคนนะครับ
เขาเรียกว่าฝุ่นตลบนะคะอย่างนี้ก็เรียกฝุ่นตลบนะคะควายรุ่นนี้ไม่เคยได้แข่งที่ไหนมาก่อนเลยเป็นครั้งแรกฝีเท้าแรกของเขาเลยนะคะ อย่างนี้ก็เรียกฝุ่นตลบ
เป็นเริ่มเดี๋ยวผมขอเคลียร์รอบเมื่อกี้นิดหนึ่งขอดูวิดีโอหน่อย
เป็นไปดังคาดคิด
รุ่นนี้
อ่า
ควาย กับไม่มีตกด็อกกี้บอกว่า
สุดยอด
เราของก็ไม่ดี
อ่า เข้าที่ เหมือนคนนะ ระวัง โยกดีเลยเนาะ เปล่า เปล่า ยา ยา พ่อแม่พี่น้องค่ะรออีก อย่าลูกอย่า อ่า
มาได้ยังไงอ่ะ
หนูหนูไม่เอาลูกหนูไม่เอา หนูจะบอกนะ
ครับ
ยกจ้า
เขายกพร้อมแล้ว
เจ้าของจะเป็นลมแล้วขอยาดมหน่อยแล้ว ที่หนึ่งจ เบอร์เก้าค่ะเบอร์เก้าแต่เจ๊ควายเจ๊ฟาวนะควายเจ๊ตัดหน้าไปแบบนี้เลยอ่ะ เจ๊ก็บอกว่าช่วยกระซิบบอกหน่อยของเจ๊อยู่ลูกหกเสียเปรียบแต่ของเจ๊น่ะตัดหน้าเข้าไปเลยนะโอ้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ธงขาวยกพร้อมแล้ว
ลงมาลงมา
ไหล ไหลรุ่นใหญ่
ยกค่ะ
ธงแดงยกมาสกัด
ไอ้เหลือมจะเข้าหรือไม่ไอ้เหลือมจะได้หรือไม่ มันจะเฉือนกันที่ปลายจมูกหรือไม่แต่เจ๊บอกว่า
ที่ของเรา ที่เราต้องมีสู้ขาดใจค่ะ
อาเจ๊หนูก็เห็นหมายเลขสองหนูก็เห็นตอนที่สองเจ๊ โอ้ยคุณเป็นตลกขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะขอบคุณนะคะจากใจเทศบาลเมืองชลบุรีแล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททนะคะกระทรวงวัฒนธรรมนะคะต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ติดตามชมงานประเพณีดีๆของเราทุกปีนะคะงานประเพณีปีหน้าเจอกันใหม่
ครับ ก็จบไปแล้วครับการแข่งขันวิ่งควาย
อ่าขอ
ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า จังหวัดชลบุรีนะครับ
ท่านรถยนต์หมายเลข
ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการนำคลิปใหม่ๆด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
สุโขทัย
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เลื่อนรถด้วย